คิวถัดไปนะคะกับ iPhone 12 Pro ใครยังไม่ได้ดูแกะกล่อง iPhone สิบสอง ย้อนดูคลิปที่แล้วได้นะคะ วันนี้ค่ะ iPhone 12 Pro เครื่องนี้อ่าให้ดูหน้ากล่องกันเลย สีนี้นะคะคือสี Pacific Blue ค่ะ อุ้มซื้อรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกมา ความแตกต่างของกล่องนี้กับกล่อง สิบสอง นะคะ คือกล่องนี้จะเป็นสีดำแบบนี้เลย มาเริ่มแกะเลยแล้วกันนะคะ มาอุ้มจะเปิดแล้วนะเฟรบ แกะกันเลย มาค่ะ เปิดเลยแล้วกันเนาะ เปิดเลยแล้วนะ เรฟโอ้ นี่ สีนี้นะคะ Pacific Blue อ่ะ อุปกรณ์ในกล่องก่อนแล้วกันเนาะ ในกล่องเนี่ยจริงๆก็ไม่แตกต่างจากเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะมีเป็นสายชาร์จเนาะ สายชาร์จก็จะเป็น ยู เอส บี C to Lightning ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเอ่อสติกเกอร์ Apple หนึ่งอันนะคะ จากเดิมที่เป็น สอง อัน แล้วก็จากเดิมที่แผงคู่มือมันจะยาวๆหน่อยเนาะ การใช้งานเบื้องต้นก็จะเหลือแค่เล็กๆแบบนี้ค่ะ ในกล่องก็มีเท่านี้อ่ะปิดกล่องเลยแล้วกัน จะได้ไม่เฮิร์ต ทีนี้นะคะในกล่องมันไม่มีหัวชาร์จใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุ้มขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ มาจาก ZMI Thailand นะคะ ก็จะเป็นรุ่นที่ชื่อว่าเอ่อ เอช เอ เจ็ดหนึ่งหก ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะอยู่ในกล่องแบบนี้เลย แล้วก็เป็นหัวชาร์จไวนะคะของ Apple เนี่ยชาร์จได้ ยี่สิบ วัตต์นะคะ เป็น พี ดี ยี่สิบ วัตต์ และที่สำคัญเนี่ยมันมีขนาดเล็กมาก เดี๋ยวอุ้มขอเปิดให้ดูนิดนึงว่ามันมีขนาดเล็กขนาดไหนนะคะฟรึบอันนี้คือหัวของเขาซึ่งเล็กมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถจะชาร์จไวกับตัว iPhone 12 Pro ตัวนี้ได้เลย และด้านหน้านะคะ มันก็จะมีเป็นเอ่อตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นคล้ายๆพลาสติกอะค่ะ ที่ปิดเอาไว้นะคะ เราสามารถจะลอกออกมาได้แฟบอ่า ให้ดูด้านหลังอีกทีนึงนะคะ ระหว่างที่อุ้มเปิดเครื่อง ขอบเงามากทุกคน ขอบเงามากจริงๆ ดูดิ โอ้โห ขอบงามมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องใกล้ๆกันดีกว่า และที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้คือสาม Blue จาก Apple ค่ะ ซ้ายคือ Blue เฉยๆ ตรงกลางคือ Sky Blue และขวามือคือ Pacific Blue เออ ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบเฉดสีไหนนะคะ ถ้าชอบ iPhone สิบสอง ก็ต้องเป็น Blue นี้เนาะ ถ้าชอบ iPad Air ก็ต้องเป็น Sky Blue ซึ่งมันออกเทาๆ อันนี้จะออกเทาที่สุดแล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็คือ Pacific Blue นะคะ กับตัว สิบสอง Pro นี่นะคะมาดูที่ตัว body กันดีกว่าค่ะ เออสีนี้คือ Pacific Blue เนาะ ตอนแรกก็ดู เอ๊ะ มันน้ำเงินไปอมเขียวๆหรือเปล่า แต่พออุ้มเอา สิบเอ็ด Pro Max ค่ะ ที่เป็นสี Midnight Green มาเทียบปุ๊บ อ๋อ โอเค ไม่เขียวนะ ก็คือน้ำเงินเลย เพราะว่าเจ้าตัวนี้เขียวกว่าเยอะนะคะ วางกล้องมาเหมือนกันเลย นะ แต่ว่าจะเพิ่มในส่วนที่เป็น LiDAR Scanner มาให้นะคะ ตรงบริเวณตรงนี้ อันนี้สีเทียบกับ สิบเอ็ด Pro Max แล้วมาเทียบกับสีของ Blue นิดนึงค่ะ ถ้ามาเทียบแบบนี้จะรู้สึกเลยว่า อ๋อ ไอ้ Blue นี่มัน Blue จริงๆ น้ำเงินสุดๆไปเลยนะคะ ถ้าเทียบกันแล้ว แต่ก็สวยกันคนละแบบสำหรับอุ้มนะ ทีนี้ขอบด้านข้างนะคะ จะมีความแตกต่างกันนิดนึงค่ะ คือตัว เอ่อ สิบสอง เนี่ย มันจะใช้วัสดุที่เป็นอลูมิเนียม ส่วนฝั่ง สิบสอง Pro นะคะ วัสดุของเขาเนี่ยจะเป็น stainless steel สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แบบชัดเจนมากเลยคือ ด้วยความที่มันเงาเนาะ มันวาว มันสกปรกง่าย <laughs> นี่ยังไม่ทำอะไรเลยนะ แค่เอามาเทียบเทียบกันให้ดูค่ะ ก็คือความเงานี้นะคะ ก็ได้เรื่องของความสวยงามมาแลกกับความการติดพวกรอยนิ้วมือนะคะ ต่างๆนานา ก็เป็นเรื่องธรรมชาติของวัสดุที่เป็นวัสดุที่เป็นแบบวาวนะคะ อยู่แล้ว ทีนี้ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นทรงเดียวกันเนาะ กับ กับไอตัว สิบสอง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะดูแฟลตแฟลตกว่านะคะ แล้วก็ถ้าเทียบกับตัว สิบเอ็ด Pro Max เนี่ย อุ้มชอบตัว สิบสอง มากกว่าเยอะเลย จอก็คือแฟลตแบบแฟลตเลยนะคะ ดูจากซ้ายมาถึงขวาก็คือเป็นแนวแบบตรงเลยนะคะ ส่วนตัว สิบเอ็ด Pro Max ค่ะ พอมีขอบจอใช่ป่ะ สังเกตที่ขอบจอตรงนี้นะ แล้วมันก็จะมีพื้นที่ของขอบข้างที่อ้วนออกมาอีกนะคะ ตรงนี้มันจะอ้วนออกมาอีกหน่อยนึง ก็เลยทำให้ค่ะ ตัวของ สิบสอง เนี่ย สิบสอง Pro เนี่ย มันจะดูกระชับมือมากกว่า ถือเนี่ยถนัดมือเลย จะบอกว่าถือนะคะ รู้สึกถนัดมือ แล้วก็มันช่วยดันให้การใช้งานความรู้สึกเนี่ย รู้สึกดี ดีมากนะคะ ถ้าเทียบกับตัว สิบเอ็ด Pro แล้ว อันนี้ อันนี้สำหรับอุ้มคนเดียวเนาะ สำหรับอุ้มคนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่กำลังหามือถือที่ค่อนข้างจะถนัดมือแล้วชอบจอตรงๆ ตัวนี้น่าจะถูกใจเลยแหละ ขอพามาดูที่คู่นี้เทียบกันคร่าวๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าตั้งใจว่าจะทำรีวิวเต็มๆนั่นแหละ เทียบกันระหว่างตัว อันนี้เป็น iPhone 12 Pro กับ iPhone สิบสอง ธรรมดานะคะ เพราะหลายๆคนก็ลังเลแหละว่าการที่เพิ่ม LiDAR Scanner มาเนี่ยจะช่วยให้การถ่ายภาพนะคะ ดีขึ้นขนาดไหนค่ะ เออ อย่างนี้ตัว body ค่ะ มีคนถามว่ามันใส่เคสด้วยกันได้ไหม คำตอบก็คือสามารถใส่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเนี่ยกว้างคูณยาวคูณสูงคูณลึกคูณหนาอะไรเนี่ยใกล้เคียงกันมากเท่ากันเลยแหละ แต่จะต่างกันที่น้ำหนักนะคะ น้ำหนักของ iPhone สิบสอง เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง กรัม ส่วนเจ้า iPhone สิบสอง Pro จะหนักกว่านะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัม ก็คือ เอ่อ body เนี่ยใส่เคสด้วยกันได้แน่นอน ติดฟิล์มกระจกด้วยได้ได้ด้วยกันได้แน่นอนนะคะ เหมือนกันเลยจริงๆ เอ่อ พอร์ตต่างๆอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะคะ เป๊ะแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงสำหรับเรื่องของเอ่อการใช้ accessory ร่วมกันเนาะ สอง สองตัวนี้ ทีนี้เนี่ยความแตกต่างมันมีอะไรอีกค่ะ หน้าจอจริงๆจอก็เป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ ทั้งคู่นะคะ รองรับคอนเทนต์ที่เป็น เอช ดี อาร์ ทั้งคู่เหมือนกัน เอ่อมันจะมีในส่วนของที่ความสว่างสูงสุดทั่วไปนะคะ ถ้าคอนเทนต์เป็น เอช ดี อาร์ ปกติเนี่ย S นะ S สิงคโปร์ เอช ดี อาร์ เนี่ยก็ฝั่ง Pro นะคะจะสามารถที่จะปรับจอให้มันสว่างในสูงสุดที่ แปดร้อย nit จอมันก็จะสว่างกว่าเวลาเราไปใช้ในที่กลางแจ้งอะไรแบบนี้จอของเจ้าตัวนี้นะคะจะดันแสงขึ้นมาได้ดีกว่า ส่วน เอ่อ เอช ดี อาร์ ของฝั่ง iPhone สิบสอง นะคะจะอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบห้า nit ส่วนคอนเทนต์ที่เป็น เอช ดี อาร์ เนาะจะเป็นที่ หนึ่งพันสองร้อย nit เท่ากันสำหรับจอ สอง ตัวนี้นะคะ วัสดุเหมือนกันเลยเป็น Ceramic Shield นะคะ ก็มีการเอาโมเลกุลของตัวเซรามิกเนี่ยแทรกเข้าไปที่หน้าจอก็จะมีความแข็งแรงทนทานต่อรอยขีดข่วนเนี่ยมากยิ่งขึ้น พิกซงพิกเซลเท่ากันเลยที่ สี่ร้อยหกสิบ พี พี ไอ นะคะ อันนี้คือสำหรับเรื่องของหน้าจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต่างกันอย่างชัดเจนมากเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของกล้องนั่นแหละที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ๊ะจะเอายังไงดีนะคะ จริงๆทั้งคู่เนี่ยก็ถ่ายภาพได้ดีเหมือนกัน จะแตกต่างกันตรงที่กล้องฝั่งเจ้า iPhone สิบ เอ่อ สิบสอง Pro นะคะ จะสามารถที่จะมันมีเลนส์ tele แหละ มันก็เลยสามารถจะซูมนะคะ ได้ที่ สอง เท่า ไม่ใช่ สี่ เท่านะ มันซูมได้ที่ สอง เท่านะคะสำหรับการซูมแบบ optical ส่วนฝั่งนี้นะคะ มันจะไม่มีเลนส์ tele มาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการถ่ายแบบธรรมดา ซึ่งก็จะสามารถที่จะถ่ายได้ที่ ศูนย์จุดห้า เท่านะคะ หรือว่าถ่ายแบบ ultra wide ได้เหมือนกันนั่นเอง ทีนี้เนี่ยส่วนของงานวิดีโอเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าเรากดเข้ามาดูที่วิดีโอนะคะ ตรงใต้ เอช ดี อาร์ วิดีโอเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันตรงที่ฝั่ง iPhone สิบสอง นะคะ จะ record ได้สูงสุดที่ สามสิบ เอฟ พี เอส นะคะสำหรับ สิบ บิต เอช ดี อาร์ Dolby Vision ส่วนฝั่ง iPhone สิบสอง Pro นะคะ จะเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส นะคะ ในส่วนที่เป็น เอช ดี อาร์ Dolby Vision นั่นเอง อันนี้คือเป็นเรื่องของการถ่ายวิดีโอค่ะ แล้วก็ด้วยความที่มันมี LiDAR Scanner มาเนาะ เจ้าตัวนี้มันก็จะช่วยในการวัดระยะนะคะ ชัดตื้นชัดลึก ชัดลึกเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น ยังสามารถทำนะคะ Night Portrait นะคะ การถ่าย Night Portrait เนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่จะดีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวอุ้มต้องไปเทสให้ดูกันอีกทีนะคะ ว่าถ่ายออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงสำหรับตัว iPhone สิบสอง Pro ตัวนี้ อีกหนึ่งความแตกต่างนะคะ ที่น่าจะเพิ่มเติมเข้ามาในอนาคตก็คือว่าตัวนี้จะสามารถที่จะถ่ายเอ่อ Apple Pro RAW ได้คือไฟล์ที่เป็นไฟล์ RAW นะคะ ในตัว Pro ทั้งตัว Pro แล้วก็ Pro Max ด้วย แต่ว่าในตัวที่เป็น สิบสอง กับ สิบสอง mini จะไม่สามารถจะถ่าย Pro RAW ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบแต่งน้องแต่งรูปเนี่ยก็น่าจะชอบตัว Pro มากกว่าเนาะแล้วก็ ทั้งสองตัวจะใช้เป็นชิปเซ็ต เอ สิบสี่ Bionic ทั้งคู่นะคะ มาเหมือนกันเลย ส่วนการใช้งานทั่วๆไปเนาะ เดี๋ยวต้องลองขอไป test อีกทีหนึ่งนะคะ ว่ามันจะมีอะไรที่ ดีขึ้นเนาะ มีอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกว่ามันเฮ้ยแตกต่างจากเดิมบ้างนะคะ แต่ตอนนี้ขอถือหมุนรอบๆตัวให้ดูก่อน ด้านหลังสีนี้นะคะ วัสดุเป็นแบบด้านๆ เนื้อเดียวกับตัว สิบเอ็ด Pro เลย เนี่ยอ่ะดู เนื้อเนื้อเนื้อเดียวกันเป๊ะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะช่วยในเรื่องของการแบบพวกรอยนิ้วมืออะไรพวกนี้มันก็จะไม่ค่อยติดเนาะ ก็จะมาติดที่ขอบด้านข้างแทนค่ะ ถืออยู่ในมืออุ้มก็ประมาณนี้ ด้านหลังเนาะ ด้านหน้าอยู่ประมาณนี้ อ่า และจากที่ทุกคนนะคะฝากคำถามไว้หลากหลายเรื่องเลยในคอมเมนต์ที่อุ้มลงไว้ในเพจนะคะเอ่อมีบางอย่างที่อาจจะตอบได้ตอนนี้ก็คือ ห้าจี ใส่ซิม True แล้วยังใช้งานไม่ได้ทั้งสองเครื่องนะคะ ยังไม่สามารถใช้งาน ห้าจี ได้ไม่รู้ว่าพอเข้าไทยแล้วจะสตาร์ทใช้ได้เลยหรือเปล่าต้องรอลุ้นกันค่ะ เรื่องต่อมาก็คืออ่ะเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะว่าทั้งคู่ใส่เคสด้วยกันได้ iPhone สิบสอง สิบสอง Pro นะคะอะแดปเตอร์ในเครื่องไม่มีอ่าในกล่องไม่มี แล้วก็อันนี้คือไซส์อะแดปเตอร์ที่เป็น ยี่สิบ วัตต์นะคะ อุ้มเอามาจากของตัว iPad Air iPad Air สี่ เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นไซส์อะแดปเตอร์ของตัวที่เป็น สิบแปด วัตต์นะคะ ที่อยู่ในกล่องอยู่ทั่วๆไปของตัวทั้งตัว สิบเอ็ด Pro Max สิบเอ็ด Pro แล้วก็รุ่นที่เป็นของ iPad Pro ด้วยนะคะ ไซส์อะแดปเตอร์เท่ากันนะคะ อันนี้หัวอะแดปเตอร์ แล้วก็อันนี้คือหัว ZMI ที่เมื่อกี้อุ้มบอกเนาะ ก็จะมีขนาดที่เล็กกว่ากันอยู่พอสมควรค่ะ แล้วก็ใช้งานได้เหมือนหัว ยี่สิบ วัตต์ของตัว เอ่อ iPad Air สี่ นั่นแหละเหมือนกันนะคะ แต่ว่าราคาจะต่างกันนิดนึง คือตัวนี้จะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทเนาะของ Apple ถ้าของ ZMI จะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท เออ ใครสนใจก็เดี๋ยวลองดูที่ลิงก์ด้านล่างนะคะอ่ะ ประมาณนี้ละกัน เอ่อ มีคนอยากรู้เหมือนกันใช่ไหมว่าแบบ เอ๊ะ ถ้าฉันใช้หัวอะแดปเตอร์ของตัว สิบแปด วัตต์เนี่ย เอามาใช้กับตัว iPhone สิบสอง สิบสอง Pro โดยใช้สายชาร์จในกล่องมันจะ fast charge ไหม หรือว่ามันต้องไป ยี่สิบ วัตต์เลย หรือฉันต้องเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ หรือว่า MagSafe นะคะ ใช้งานเป็นยังไง magnet ด้านหลังมีประโยชน์อะไรบ้าง อันนี้ขอเวลาให้อุ้มนิดนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวอุ้มขอไป test กันทั้งการถ่ายรูป และเรื่องอื่นๆในชีวิตประจำวัน แบตเตอรี่เป็นยังไงบ้าง น่าเป็นห่วงนะ ต้องใช้คำว่าน่าเป็นห่วงนิดนึง เพราะอะไร เมื่อกี้แค่ test นะคะ อย่างฝั่ง iPhone สิบสอง คือ สอง ตัวเนี้ยแบตเท่าๆกันนะ ฝั่ง iPhone สิบสอง เนี่ย อุ้มเอามาเล่นตั้งแต่ตอนที่แกะกล่องเริ่มแรกนะคะ ตอนนี้เนี่ยหายไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยที่แบบแทบยังไม่ได้ใช้งานอะไรเลยค่ะ ส่วน iPhone สิบสอง เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากที่เอามาแกะกล่องยังไม่ได้เล่นเลยเลยอ่ะ แบตหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันค่ะว่าจะไหวไหม แล้วจะสู้ตัว iPhone สิบเอ็ด ได้ไหมในเรื่องของแบตเตอรี่ แล้วก็ performance การเล่นเกมจะเป็นยังไงบ้าง อุ้มเนี่ยเอามาเอามาลองเล่น Genshin Impact แน่นอนนะคะ อาร์ วี เดี๋ยวเจอกันว่าปรับได้ยังไงบ้าง อ่ะ ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ มีคำถามอะไรก็อย่าลืมโพสต์คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่เร็วๆนี้แน่นอน เจอกัน สวัสดีค่ะ